ครับเดี๋ยวนี้พามาดูการปลูกผมนะครับแบบหลังทำแล้วนะฮะประมาณ สามถึงสี่ เดือน ซึ่งเป็นเทคนิค long hair นะครับคือไม่ต้องโกนผมด้านหลังนะครับเคสนี้เนี่ยถ้าดูนะครับก็คือปลูกบริเวณไข่ดาว ปลูกบริเวณไข่ดาวตรงนี้นะครับนี่คือรูปตอนแรกนะครับที่เปรียบเทียบก่อนมาปลูกแล้วก็นี่คือรูปหลังปลูกประมาณสี่เดือน ข้อดีของ long hair นะครับก็คือว่าไม่ต้องโกนผมด้านหลัง และผมที่เอามาใส่เนี่ยบางส่วนนะฮะพูดถึงบางส่วนเนี่ยก็จะงอกขึ้นมาเลยงอกเป็นผมเต็มแบบนี้ขึ้นมาเลย ความหนาแน่นก็จะได้ตามธรรมชาติ เคสนี้เนี่ยเพิ่งเนื่องจากเพิ่งผ่านไปสี่เดือนอะผมที่ปลูกจะขึ้นอยู่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ปลูกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้ก็จะมีข้อดีว่าผมที่ไม่ร่วงนะมันงอกขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็จะปิดบริเวณด้านบนได้เร็ว แล้วก็การปลูก long hair เนี่ย มันจะมีข้อดีคือว่าเราจะเห็นความหนาแน่นของ เส้นผมหลังทำทันทีเลยว่าโอเค แน่นไม่แน่นยังไงแล้วก็เห็นแนวผม เอียงไปทางซ้ายองศาด้านไหนเนื่องจากว่าผมยาวเนี่ยเราก็จะเห็นองศาต่างๆเห็นทิศ เห็นความแน่นหลังทำทันที ถ้าขึ้นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือเราก็จะชอบไม่ชอบก็จะเห็นเดี๋ยวนั้นเลยก็เคสนี้มาให้ดูกันนะครับเคสนี้คนไข้อายุ ยี่สิบแปด เนี่ยก็ ผมเนี่ยต้องดูแลเพราะโอกาสผมที่ปลูกไปแล้วเนี่ยบริเวณนี้บริเวณเดียวเนี่ย ที่เราปลูกไปนะฮะถ้าเทียบจากรูปแรกเนี่ยเราปลูกเผื่อไว้นิดนึง แต่อนาคตเนี่ยผมมันจะร่วงเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลผมด้านบนเนี่ยให้อยู่กับเรานานที่สุดซึ่งเทคนิคต่างๆเนี่ยผมพูดไปได้หลายคลิปแล้วว่าการดูแลผมด้านบนเนี่ยใช้วิธีไหนบ้างโอเคครับผมอันนี้ก็เลยเอามาให้ดูว่า โอเคปลูกแนวขวัญเนี่ยทำยังไง